สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่งแล้วแพนเค้กสารวัตรหมี นาทีคุกเข่าสวมแหวน แต่งแล้วแพนเค้กกับสารวัตรหมี เผยนาทีสวมแหวน จูงมือเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย กรุงเทพแล้ว สำหรับคู่นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี ก่อนหน้านี้แพนเค้กได้เผยชุดแต่งงานให้ดูแบบแวบๆ แต่ละชุดมีรายละเอียดกิมมิคที่ไม่เหมือนใคร ผ่านฝีมือดีไซเนอร์มือฉมังในวงการแฟชั่นหลายคน เพราะว่าที่เจ้าสาวบอกว่างานนี้มีถึง สิบ ชุดด้วยกัน ล่าสุดมีภาพบรรยากาศจากงานแต่งของแพนเค้กกับสารวัตรหมี ขณะที่พี่หมีกำลังคุกเข่าสวมแหวนแต่งงานให้น้องแพนเค้ก แพนเค้กในชุดเจ้าสาวสวยที่สุด สมการรอคอยของแฟนคลับ และคนที่รักแพนเค้กจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ